คุณคิดว่าสัตว์หลายชนิดจะทำอย่างไร ถ้าไม่มีฟันที่แหลมคม กรงเล็บขนาดใหญ่ หรือพิษที่ร้ายแรง แต่ยังมีวิธีที่จะหลบหนีจากผู้ล่าเหล่านั้น ให้คนที่รักโลกได้สัมผัสธรรมชาติต่อไป และดูเหมือนจะมีทางออก เพราะพวกมันอพยพไปที่ภูเขา เพื่อให้อยู่บนที่สูงที่สุด สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับแพะภูเขา ขอให้ความคล่องแคล่วของแพะอยู่กับคุณนะคะ คุณคงคุ้นเคยกับแพะที่สวยงามที่มีเขาใหญ่ อัลไพไอเบกตัวนี้อาศัยอยู่ที่นี่ค่ะ มันค่อนข้างสูงนะคะ และนี่คือที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของไอเบกทั้งหมด แม้แต่แพะบ้านก็รังเกียจที่จะปีนขึ้นไปบนที่สูง เหตุผลก็เพราะพวกมันเป็นลูกหลานของแพะคราวป่า ถึงแม้จะใช้เวลาหลายปีสำหรับวิวัฒนาการเหล่านี้ เมื่อเปรียบเทียบกับแพะทั่วไปแล้ว พวกมันก็พร้อมสำหรับการปีนเขาเช่นกัน อย่างไรก็ตาม พวกมันแสดงให้เห็นในทุกโอกาส ที่แพะภูเขาอาศัยอยู่สูง เริ่มจากความสูง หนึ่งพัน เมตร และมากสุดถึง สี่พัน เมตรจากระดับน้ำทะเล และบ่อยครั้งที่นี่คือดินแดนที่โหดร้ายอย่างมาก ซึ่งในเขตนี้เป็นเพียงโขดหินเท่านั้น และพืชพันธุ์ที่ใช้สำหรับเป็นอาหารก็หาได้ยาก แต่มีนักล่าเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่คิดว่าจะปีนขึ้นไปบนเส้นทางที่เหลือเพียงน้อยนิดได้ และความปรารถนาเพียงสิ่งเดียวก็ไม่เพียงพอสำหรับเรื่องนี้ เพราะยังต้องฝึกฝนร่างกายอย่างจริงจัง เพื่อให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้น แพะภูเขาสามารถรับน้ำหนักได้มากถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม และเป็นผู้เชี่ยวชาญการปีนหน้าผาอย่างแท้จริง พวกมันมีร่างกายที่สมดุลอย่างมาก มันเป็นเรื่องง่ายสำหรับพวกมันที่จะเกาะติดกับหน้าผาสูงเช่นนี้ได้ นอกจากนี้พวกมันยังได้พัฒนากล้ามเนื้อหน้าอกที่ดี ทำให้ควบคุมกล้ามเนื้อขาได้อย่างสมบูรณ์แบบ และช่วยให้มันเคลื่อนที่ได้ดีขึ้น ไม่เพียงแต่ไปข้างหน้าเท่านั้น แต่ยังขึ้นที่สูงได้ดีอีกด้วย ยังมีสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือเท้าของพวกมัน และนี่ก็คือกีบเท้า มันแยกออกเป็นสองส่วน มีลักษณะที่ค่อนข้างแข็งแรง สามารถแยกออกจากกันขณะที่ยึดเกาะกับก้อนหิน นอกจากนี้เมื่อพิจารณาใต้กีบเท้าของพวกมันแล้ว จากส่วนกลางของกีบเท้าแต่ละข้าง จะมีแผ่นรองเท้าที่นุ่มเป็นพิเศษ ช่วยรองรับขณะที่พวกมันกำลังเดินบนพื้นผิวที่ไม่เรียบได้ แต่ขอบกีบกลับมีลักษณะที่แตกต่างออกไป ประกอบด้วยผิวที่แข็งแรง เป็นไปได้ที่จะรักษาการยึดเกาะกับพื้นได้ดี แม้จะมีทางเดินเหลือเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ทำให้เป็นสาเหตุที่ดูเหมือนว่าพวกมันจะปีนขึ้นไปอย่างง่ายดาย โดยไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆทั้งนั้น และแม้แต่การเดินบนหน้าผาที่มีความกว้างเพียง สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร สำหรับแพะเหล่านี้ก็เหมือนทางเท้าสำหรับมนุษย์เท่านั้น และสัตว์ต่างๆยังคงมีระบบการเคลื่อนไหวเฉพาะตัว หากแพะกระโดดขึ้นไปบนหน้าผา แล้วรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะทรงตัวได้ มันจะกระโดดไปมา จนกระทั่งมันสามารถยืนได้อย่างมั่นคง อาจดูอันตรายอย่างมาก แต่มันก็ควบคุมทุกอย่างได้ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในลำดับที่สมบูรณ์แบบ บิ๊กฮอร์นตัวนี้กำลังเล็มหญ้าอยู่ และมันรู้สึกมั่นใจอย่างมาก ในความสูงที่ไม่มีใครหยุดไว้ได้ จากรูปลักษณ์ภายนอกของพวกมันแล้ว เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ยากนะคะ เพราะพวกมันมีลักษณะคล้ายกับแพะ หรือคล้ายกับละมั่งมากกว่า แต่ในความเป็นจริงแล้ว พวกมันเป็นญาติสนิทของวัวชะมดเหล่านี้ จะสังเกตได้ว่า บิ๊กฮอร์นมีเขาที่เล็ก และแหลมกว่าแพะทั่วไป กับขนที่หนา ก็ช่วยปกป้องร่างกายได้สูงถึงลบสี่สิบหกองศา แต่ในฤดูใบไม้ผลิ พวกมันเสี่ยงต่อโรคลงแดดแพะ เหงื่อไม่ออก และพวกมันจะเหมือนสุนัขที่ต้องหายใจเพื่อให้อุณหภูมิร่างกายลดลง แต่ทักษะการปีนเขาไม่สามารถพรากไปจากพวกมันได้ ทักษะดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่แรกเกิด เพราะตั้งแต่ช่วงวัยเด็กนั้นจะติดตามแม่ของมัน และถ้าคุณไม่ต้องการที่จะหยุดแค่ตรงนั้น คุณจะต้องลืมความกลัว และก้าวไปข้างหน้าต่อไป แต่บางครั้งพวกมันก็ยอมจำนนต่อพฤติกรรมค่อนข้างผิดปกติ ที่แพะตัวนี้ตัดสินใจปีนขึ้นไปบนหน้าผา โดยปราศจากทางเดินที่ยื่นออกมา หน้าผาที่มีความสูงอย่างมาก แต่ก็ไม่มีใครเสี่ยงชีวิตไปกับมัน เหตุผลคือเกลือที่อยู่บนหน้าผาเท่านั้น มันคือสิ่งจำเป็นต่อร่างกายสำหรับสัตว์หลายชนิด และแพะมักจะมาที่นั่นเพื่อฟื้นฟูตัวเองด้วย แร่ธาตุเหล่านี้จำเป็นต่อการทำงานที่เหมาะสมของสมอง และรับรองการไหลเวียนปกติของกระบวนการต่างๆในร่างกาย ดังนั้น คุณมักจะพบกับคนรักเกลือเหล่านี้อยู่ตามกำแพงของเขื่อนอย่างแน่นอน ทั้งหมดนี้มันดูอันตรายอย่างมาก แต่สำหรับแพะภูเขา มันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว อีกทางเลือกในการหาเกลือบนถนน ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายกว่ามาก และแพะเหล่านี้ได้พบสถานที่สำคัญสำหรับพวกมัน อย่างน้อยก็จนถึงฤดูใบไม้ผลิ ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ ที่นักปีนเขาเหล่านี้สามารถกระโดดได้อย่างสมบูรณ์แบบ และในทางปฏิบัติโดยไม่ต้องวิ่งก่อน พวกมันเอาชนะรอยแยกของก้อนหินได้สูงถึงสามเมตรครึ่ง ในระยะทางและเคล็ดลับดังกล่าว สมาชิกของฝูงทุกตัวก็สามารถทำได้ และแพะที่โตเต็มวัยจะมีเขาใหญ่และสวยงาม แต่ก็ยังคล่องแคล่วอย่างมาก สามารถปีนขึ้นที่สูงได้อย่างง่ายดาย การต่อสู้ระหว่างตัวผู้ภายในฝูง คุณสามารถพบได้สำหรับแพะเหล่านี้ และการประลองพละกำลังก็ได้เกิดขึ้น แต่การต่อสู้แบบนี้อันตรายมากกว่า เพราะอีกฝ่ายที่พ่ายแพ้อาจได้รับบาดเจ็บที่รุนแรงอย่างมาก แม้ว่าพวกมันจะคล่องแคล่วอย่างไร้ขอบเขตก็ตาม หลังจากนั้นคุณสามารถเกลี้ยกล่อมตัวเมียได้ง่ายกว่าปกติ นี่คือสิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่ได้รับคัดเลือกอย่างแท้จริง แต่เห็นได้ชัดว่ามันเป็นเรื่องยาก หากคิดจะไล่ตามสัตว์ที่ว่องไวเช่นนี้ได้ และแม้แต่ในอาณาเขตของพวกมันสำหรับนักล่าอย่างเสือภูเขาที่ไม่มีใครเทียบได้ เพราะไอเบกระวังตัวอย่างมาก หากคุณพยายามจับเหยื่อขนาดใหญ่แล้ว แม้ว่าฝ่ายผู้ล่าจะได้กว่าในเรื่องของความคล่องแคล่ว แต่บางครั้งก็ได้รับรางวัลที่คุ้มค่าเช่นกัน สำหรับหมีที่โชคดีน้อยกว่ามาก เพราะพวกมันอยู่ในตำแหน่งที่เสียเปรียบมากกว่า หมีไม่เร็วมากนัก และแพะเขาใหญ่ก็วิ่งหนีจากมันได้ง่าย แม้กระทั่งเด็กๆที่ได้ประสบการณ์ก็ตาม แต่บางครั้งหมีก็มีความเร็วสูงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยโขดหินเช่นนี้แล้ว พวกมันก็ปีนหน้าผาได้ดีเช่นกัน แต่โอกาสเดียวที่เหลือก็คือขับแพะไปยังกับดักของมัน แต่ด้วยกีบเท้าของแพะแล้วทำให้มันปีนได้ไกลกว่านักล่ามาก และหมีไม่สามารถเข้าใกล้มันได้ แต่สำหรับนกอินทรีสถานการณ์เช่นนี้ก็ไม่ได้ง่ายมากนัก การโจมตีที่ไม่คาดคิดของพวกมันมักเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ซึ่งทำให้ฝูงสัตว์ประหลาดใจได้ โดยเฉพาะคนหนุ่มสาวที่ขาดการระมัดระวัง เพราะนกอินทรีสามารถคว้าและอุ้มแพะตัวเล็กขึ้นไปบนท้องฟ้าได้อย่างง่ายดาย แต่ถ้าเหยื่อมีขนาดใหญ่กว่ามาก กลอุบายดังกล่าวจะใช้ไม่ได้ผล เช่นในกรณีของเลียงผาตัวนี้ นกอินทรีใช้วิธียึดติดกับเหยื่อที่กระโดดลงมา และพยายามที่จะใช้กรงเล็บจับเหยื่อเอาไว้ แต่เลียงผาก็พยายามจะเหวี่ยงตัวเองจากนกอินทรีพวกมันก็ถลายลงมาตามทางลาดอีกครั้ง สุดท้ายก็ล้มลงไปทั้งคู่ ฝ่ายเลียงผายังคงสลัดนกอินทรีออกไป สุดท้ายมันก็หลุดไปได้ และนี่เป็นกลยุทธ์ที่อันตรายมาก เพราะนกอินทรีพยายามใช้กลอุบาย เพื่อพยายามที่จะโยนเหยื่อลงจากตรงนั้น และบางครั้งพวกมันก็ประสบความสำเร็จ และนี่คือสิ่งที่แพะทำเมื่อพวกมันไม่มีภูเขาค่ะ ต้นไม้นี้เรียกว่าต้นออร์แกน มันถูกปกคลุมไปด้วยหนามแหลม แต่แพะโมร็อกโกนั้นไม่มีความกลัวแม้แต่น้อย เพราะอาหารที่พวกมันโปรดปรานเติบโตที่นั่น ในส่วนผสมของผลไม้คล้ายกับลูกพลัม และคนเลี้ยงแพะจะไม่ขับไล่พวกมัน แต่จะตัดหนามของต้นไม้ เพื่อให้พวกมันปีนขึ้นไปให้สูงที่สุด เพราะพวกเขาจะรอเก็บเมล็ดของต้นไม้ ที่ผ่านกรรมวิธีในท้องของแพะแล้ว อะไรจะดีกว่าการขึ้นต้นไม้เองของแพะเหล่านี้ แล้วดึงเมล็ดออกจากพวกมัน และนำเมล็ดที่ได้ไปแปรรูปต่อไป พวกเขาทำน้ำมันออร์แกนในราคาแพงมาก ซึ่งถือว่าเป็นยารักษาและใช้ในเครื่องสำอางต่อไป ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะ